คนเรานะครับ ส่วนใหญ่ก็จะตกอยู่กับพฤติกรรมเดิมๆหรือที่เรียกว่าความเคยชิน มาฟังไม่ว่าสัมมนากี่ครั้ง มันจะรู้สึกดีอยู่สักพักหนึ่งแล้วก็จะกลับไปใช้อะไรครับความเคยชินเดิมๆแปลว่าเปลี่ยนพฤติกรรมไม่ได้ เมื่อ คนสำเร็จทั่วโลกจะมีสิ่งที่เหมือนกันก็คือเป้าหมาย ก็แปลว่าอะไรครับแปลว่าถ้าคุณอยากสำเร็จขาดเป้าหมายไม่ได้เพราะคนสำเร็จทั่วโลกมีสิ่งที่เหมือนกันคือเป้าหมาย เป้าหมายก็จะเหมือนเข็มทิศเป้าหมายก็จะเหมือนกับการชี้นำว่าเราต้องทำอะไรนะครับแต่เป้าหมายนั้นจะทรงพลังขนาดไหนนั้นก็จะมีคุณสมบัติของเป้าหมายที่แตกต่างกันออกไปนะครับสิ่งสำคัญที่สุดเราต้องเข้าใจคำว่าเป้าหมายก่อนถึง1เป้าหมายคืออะไรวิธีการตั้งเป้าหมายเป็นอย่างไรเป้าหมายสำคัญอย่างไรต่อชีวิต ตรงนี้แหละครับที่จะเป็นการชี้นำให้คนประสบที่เข้าใจเรื่องเป้าหมายจริงมีไม่กี่เปอร์เซ็นต์ อันดับแรกเลยนะครับคนถึง 42% เข้าใจว่าตัวเองมีเป้าหมาย คำว่าเข้าใจว่าตัวเองมีเป้าหมายแปลว่ามีหรือไม่มียังไม่รู้ ถูกไหม แต่รู้ไหมครับคนถึง 38% เกิดมาจนตายไม่รู้ว่าต้องมีเป้าหมายนี่ยิ่งแย่กว่าคน 42% อีก คนที่เหลือจาก 80% แปลว่าคนมีเป้าหมายหรือเปล่าก็ยังไม่แน่เพราะคน 15% เนี่ยเป้าหมายก็ยังไม่ใหญ่พอ คนที่มีเป้าหมายใหญ่จริงๆในโลกใบนี้และเป็นคนกำหนดการเปลี่ยนแปลงของโลกใบนี้แค่ 1% เนี่ย ที่มีการเปลี่ยนแปลงของโลกใบนี้ บุคคลสำเร็จอย่างแท้จริงเหลือ 1% เท่านั้น เพราะฉะนั้นเรามาดูสิครับ ว่าคนส่วนใหญ่จริงๆยังไม่เข้าใจเรื่องเป้าหมายเลยนี่คือเหตุผลว่าทำไมต้องมาเจาะลึกหรือเรียนเรื่องเป้าหมายอย่างจริงจัง ทำไมคนถึงปรารถนาจะได้ชีวิตใหม่ล่ะ คำตอบง่ายๆก็เพราะยังไม่รู้สึกดีกับชีวิตเก่าๆที่ใช้มานะครับคนก็เลยอยากเปลี่ยนแปลงไปสู่ชีวิตที่ดีขึ้นนี่คือชีวิตใหม่ แต่คนเราจะมีชีวิตใหม่ได้อย่างไร นะครับการจะมีชีวิตใหม่ได้สิ่งที่สำคัญที่สุดของการสัมมนาหรือของการอบรมก็คือวัตถุประสงค์ที่สำคัญคือการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม คนเรานะครับส่วนใหญ่ก็จะตกอยู่กับพฤติกรรมเดิมๆหรือที่เรียกว่าความเคยชิน มาฟังไม่ว่าสัมมนากี่ครั้งมันจะรู้สึกดีอยู่สักพักหนึ่งแล้วก็จะกลับไปใช้อะไรครับความเคยชินเดิมๆแปลว่าเปลี่ยนพฤติกรรมไม่ได้ เมื่อเปลี่ยนพฤติกรรมไม่ได้ชีวิตมันก็ไม่มีทางเป็นชีวิตใหม่มันก็คือชีวิตเก่า ดังนั้นการจะมีชีวิตใหม่ได้มันต้องเปลี่ยนแปลงพฤติกรรม New Life จึงมีวัตถุประสงค์ที่สำคัญที่สุดคือการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมคน แต่การจะเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมคนได้มันต้องไปกระเทาะหินปูนกระเทาะไอ้ความเคยชินให้มันแตกหักให้มันออกไปให้ได้ นั่นก็เป็นเทคนิคในการที่จะเปลี่ยนแปลงความเคยชินเก่าๆไปสู่ความเคยชินใหม่ก็จะทำให้เกิดชีวิตใหม่แต่สิ่งเหล่านี้ มันต้องไปกระทบกับหัวใจที่รุนแรงพอซึ่งเกี่ยวข้องกับอะไรครับหลักสูตรในการสัมมนานี่แหละที่จะทำไงให้หัวใจของคนมันเปลี่ยนแล้วสร้างพฤติกรรมใหม่เกิดขึ้นอันนี้คือไฮไลท์ที่สุดเลยถ้าเราเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมได้ชีวิตใหม่เราก็ได้ก็คือ New Life
ทุกครั้งที่พ่อแท้ทำให้เราท่านทำสุดชีวิตไหม ท่านทำสุดชีวิตไหม ชีวิตท่านเพื่อเรา 100% ไหม แล้วพวกมึงเนี่ยมีสิทธิ์อะไรไม่ 100%